คนที่ดูเหมือนมีความสุขมากที่สุด ใช่ว่าเขาจะไม่มีความทุกข์ในใจ เพียงแต่เขาอาจไม่ได้บอกใคร และยังต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ ไม่แตกต่างจากเราทุกคน สิ่งที่สร้างความแตกต่าง ระหว่างคนที่มีความสุข กับคนที่มีความทุกข์ คือท่าทีและทัศนคติ ที่มีต่อสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต การค้นพบวิธีรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิต จะสร้างความแตกต่างในความคิด คนที่ทุกข์ใจ เลือกจะเก็บรักษาความทุกข์นั้นไว้ในใจตน วนเวียนอยู่กับการครุ่นคิดถึงความทุกข์ ชีวิตเลยไม่อาจก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะมัวจมปลักอยู่กับอดีต ทนทรมานอยู่กับปัจจุบัน และวิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง มีหนังสือแนวคิดจำนวนมากที่ถูกเขียนขึ้นมา เพื่อชี้แนะแนวทางในการบรรเทาทุกข์ใจเหล่านั้น หนังสือเล่มนี้ก็เช่นกัน ถูกเขียนขึ้น และได้รับการยอมรับจากนักอ่านทั่วโลก ตีพิมพ์มากกว่า 9 ล้านเล่ม และถูกแปลอีกกว่า 35 ภาษาทั่วโลก แต่การอ่านหนังสือเล่มนี้จะไม่ก่อเกิดประโยชน์อันใดเลย หากเราเพียงอ่านผ่านๆ และไม่ลองนำข้อคิดเหล่านี้ไปปฏิบัติใช้กับตนเอง ไม่จำเป็นต้องทำให้ได้ครบทั้ง 100 ข้อหรอก ชีวิตจึงจะมีความสุข ขอเพียงนำข้อคิดบางข้อไปลองคิดทบทวน เปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติของตนเองให้ดีขึ้นได้ ความสุขในชีวิตย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ยาก และความทุกข์ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก ที่เราจะปัดเป่าให้มันออกไปจากชีวิตของเรา